สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP ห้าสิบเก้า นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวทั่วโลกทั่วโซเชียลทุกๆอย่างทั่วต่อมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับข่าวนั้นนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ ไป พายเรือไปไหนตำรวจเอะใจชายพายเรือไปบริษัทสามชั่วโมงค้นบ้านเจอตู้เซฟที่โจรกรรมมาซับซ้อนยิ่งกว่าในหนัง มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ รูแปงมะเนี่ย อ่ะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า อ่ะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จีนนะครับโดยชายคนนี้ครับพายเรือแล้วว่ายน้ำไปในบริษัทครับแล้วยกตู้เซฟกลับมาบ้านครับตำรวจเจอภาพเขาในกล้องวงจรปิดจึงไปตามจับครับเพราะว่าเขาขโมยเงินไปถึง สี่จุดเจ็ด ล้านบาทครับเขารับสารภาพว่าตัวเองครับเป็นอดีตพนักงานรู้ลู่ทางขโมยของในบริษัทนี้ดีครับจงลงมือด้วยการพายเรือฮะ สุดยอดไปเลย สุดยอดฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า โดยเรื่องราวนี้นะครับใครเห็นก็ว่าแปลกนะครับชายพายเรือไปบริษัทสามชั่วโมงนะครับตั้งแต่เช้าตรู่นะครับตำรวจบุกค้นบ้านครับเจอตู้เซฟครับที่ถูกแจ้งหายอึ้งวิธีโจรกรรมยิ่งกว่าในหนังอีกฮะ โดยเรื่องราวนี้ครับเว็บไซต์โซฮาครับรายงานคดีที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนตุลาคมนะครับเจ้าที่ตำรวจครับเขตเซี่ยวชานนะครับหางโจวครับประเทศจีนครับได้รับแจ้งจากบริษัทในพื้นที่ที่เพิ่งถูกการโจรกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครับสูญเสียตู้เซฟสีเทาที่มีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับและมีเงินสดอยู่ภายใน หนึ่ง ล้านหยวนครับหรือประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านบาทนะครับผมและตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อรับทราบข้อมูลและสิ่งที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เฝ้าระวังหลายอย่างหายและถูกทำลายนะครับและเมื่อดูการกระทำของโจรแล้วครับมีแนวโน้มว่าเป็นคนรู้จักหรือคนในบริษัทอย่างแน่นอนครับเนื่องจากบุคคลนี้คุ้นเคยกับระบบจัดเฝ้าระวังของบริษัทและลักษณะของสภาพแวดล้อมโดยรอบเป็นอย่างดีนะครับจึงสามารถดำเนินการโจรกรรมหรือว่าขโมยในลักษณะที่เรียบร้อยและเป็นระบบได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับจากการสำรวจถนนโดยรอบๆครับไม่พบร่องรอยผู้สงสัยแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ และช่วงเวลาการสืบสวนที่มาถึงทางตันแล้วนะครับ กลับพบข้อมูลที่มีความเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยครับ อาจบุกรุกมาทางน้ำนะครับ โดยเอะใจจากคำให้การของชาวบ้าน ซึ่งมักหาปลาบริเวณนั้นบ่อยๆครับ เขาเล่าว่านะครับเช้าตรู่ในวันเกิดเหตุครับ เห็นเรือไม้ลำเล็กๆครับทำตัวแปลกๆพายเรือไปตามแม่น้ำข้างบริษัทที่เกิดเหตุโจรกรรมนะครับตำรวจจึงเข้าสอบสวนและตามหาเจ้าของเรือทันทีนะครับและเปิดเผยตัวผู้โจรกรรมนะครับและแผนอันซับซ้อนที่คิดไว้ร่วมปีนะครับ พบว่าคนขับเรือไม้ครับเป็นอดีตพนักงานของบริษัทนะครับและในเวลานี้ครับหนีไปบ้านเกิดของเขาที่เจียงซีครับทีมสืบสวนคดีอาญาขับรถนานกว่าหกชั่วโมงนะครับจากเจ้อเจียงไปยังเจียงซีนะครับและในที่สุดครับก็จับกุมผู้ต้องสงสัยได้สำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขายังคงนิ่งเงียบโดยปฏิเสธที่จะอธิบายหรือเปิดเผยที่ซ่อนตู้เซฟนะครับโดยทั้งนี้ครับเมื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวพบว่าเขากลับไปบ้านเกิดได้ไปเยี่ยมญาติคนหนึ่งครับเขาจึงตรวจค้นบ้านหลังกล่าวนะครับและพบตู้เซฟที่ถูกขโมยไปในโกดังนะครับและเมื่อเขาต้องเผชิญกับหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับในที่สุดเขาต้องยอมรับสารภาพนะครับอ้างว่าได้วางแผนนานเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับก่อนเกิดเหตุเนื่องจากทำงานบริษัทนี้มาหลายปีครับจึงรู้ดีว่าเมื่อใดที่แผนกบัญชีจะเก็บเงินเข้าตู้นิรภัยหรือเมื่อใดครับที่หน่วยรักษาความปลอดภัยจะเปลี่ยนกะครับก่อนที่จะออกจากงานครับยังได้ศึกษาวิธีการจัดเตรียมกล้องวงจรปิดและระบบรักษาความปลอดภัยอย่างรอบคอบอีกด้วยนะครับและกระทั่งเมื่อเวลาตีสามนะครับของวันที่สิบตุลานะครับเขาได้นำเรือไม้ลำเล็กที่เตรียมไว้ล่วงหน้าภายเป็นเวลาสามชั่วโมงครับไปตามแม่น้ำรอบบริษัทนะครับหลังจากบุกเข้าไปในบริษัทได้สำเร็จครับเขาก็ถอดอุปกรณ์เฝ้าระวังออกหรือว่ากล้องวงจรปิดครับและขโมยตู้เซฟที่มีน้ำหนักมากกว่าห้าสิบกิโลกรัมนำขึ้นเรือนะครับหลังจากนั้นครับพายเรือไประยะทางสามกิโลเมตรนะครับก็ขึ้นฝั่งครับและย้ายตู้เซฟไปยังรถที่จอดอยู่ใกล้ๆแล้วขนกลับบ้านเกิดนะครับและเขายังคิดว่านะครับแผนดังกล่าวสมบูรณ์แบบโดยไม่มีช่องโหว่ใดๆนะครับแต่ก่อนที่จะมีเวลาเข้าไปค้นย้ายเงินในตู้เซฟออกมานะครับก็ถูกตำรวจหางโจวจับกุมเสียก่อนนะครับปัจจุบันครับจึงถูกควบคุมตัวตามกฎหมายจีนครับและจะถูกพิจารณาคดีในเร็วๆนี้นะครับผมโว้กินแบบนี้สาวทิ้งครับถึงขั้นเลิกกันครับรับไม่ได้เห็นวิธีกินเฟรนช์ฟรายของแฟนหนุ่มครับอึ้งหลายคนทำเป็นปกตินะครับผม ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เขาเล่าไว้ว่าอย่างไรครับเรื่องราวย่อๆนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับหญิงสาวคนนี้เล่าว่าตัวเองไปออกเดทกับผู้ชายที่ร้านฟาสต์ฟู้ดนะครับปรากฏว่าฝ่ายชายครับถือวิสาสะหยิบเฟรนช์ฟรายของฝ่ายหญิงมาเทรวมกันนะครับบอกว่าเวลาตัวเองอยู่กับเพื่อนก็ทำแบบนี้ครับเธอมองว่าฝ่ายชายไม่ให้เกียรติกันจึงบอกเลิกทันทีครับเฮ้ยได้เหรอ แต่ผู้ชายอะเทกันได้เหรอวะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับปะ สาวเห็นก็รับไม่ได้ครับกับวิธีการกินเฟรนช์ฟรายของแฟนหนุ่มนะครับเรื่องนี้จริงจังถึงขั้นเสี่ยงเลิกลาครับอึ้งหลายคนก็ทำครับเพราะไม่รู้ว่ามันเสียมารยาทนะครับเอาละครับเรื่องราวเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์แบบคู่รักนะครับบางครั้งแทนที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่เหมือนพายุใหญ่ครับกลับมีแนวโน้มว่าคนสองคนครับที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในแง่มุมเล็กๆน้อยๆครับของชีวิตจะมากกว่าซึ่งอาจจะส่งผลกระทบถึงขั้นเลิกลากันด้วยซ้ำนะครับดังเช่นโยมิอุริซิมบุนนะครับหญิงออฟฟิศสาววัย ยี่สิบหก ปีครับออกเดทกับชายหนุ่ม ยี่สิบเก้า ปีครับครั้งหนึ่งครับทั้งสองไปเดทที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยกันครับหลังจากได้รับอาหารและกลับมาที่นั่งแล้วนะครับจู่ๆครับฝ่ายชายก็เทเฟรนช์ฟรายของทั้งคู่ลงบนลงถาดรวมกันนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเธอก่อนหรือไม่ได้ถามเธอก่อนครับซึ่งพฤติกรรมนี้ครับทำให้หญิงสาวประหลาดใจและไม่ชอบใจนี้มากๆนะครับจากพฤติกรรมนี้ครับโดยฝ่ายชายมองว่านะครับทุกคนควรแบ่งปันเฟรนช์ฟรายให้ทานซึ่งกันและกันในร้านฟาสต์ฟู้ดครับซึ่งเขาทำแบบนี้ทุกครั้งที่ทานกับกลุ่มเพื่อนๆครับแต่ฝ่ายหญิงครับมองว่าการกระทำเช่นนี้ครับก็เลิกลาได้ก็ควรจะเลิกครับทำไมต้องบังคับให้คนอื่นมาทานอาหารร่วมกับตัวเองนะครับและถ้าการเทเฟรนช์ฟรายทั้งหมดลงบนถาดแบบนั้นครับอาหารร้อนๆครับก็จะเย็นเร็วและเสียรสชาตินะครับและอีกนัยหนึ่งก็คือไม่ควรสัมผัสอาหารคนอื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันหรือเดทแรกนะครับเรื่องนี้ครับทำให้สองคนโต้เถียงกันไม่รู้จบครับและลุกลามไปจนถึงขั้นการเกือบเลิกกันทีเดียวนะครับ และถึงแม้ว่านะครับหญิงสาวอาจจะไม่พอใจกับพฤติกรรมของแฟนหนุ่มนะครับแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าตัวเองอาจจะจู้จี้จุกจิกเกินไปครับจึงตัดสินใจโพสต์คำถามประเด็นนี้ลงในโลกออนไลน์นะครับโดยเน้นย้ำว่าเว้นแต่ อิซากายะหรือร้านอาหารจีนที่จัดเตรียมไว้ให้ทุกคนจะแบ่งปันกันได้นะครับในร้านอาหารอื่นๆนะครับเธอก็อยากจะทานอาหารของตัวเองและเฟรนช์ฟรายก็เป็นอาหารโปรดของเธอนะครับแม้ว่าครั้งสุดท้ายนะครับว่าแฟนหนุ่มจะอาจไม่ถึงขั้นบอกเลิกกันครับโดยตรงๆครับแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกรังเกียจกับชายคนนั้นนะครับ โดยคำถามนี้นะครับดึงดูดความคิดเห็นและคำตอบมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ข้อความนะครับโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นด้วยกับผู้โพสต์โดยเชื่อว่าผู้ชายไม่ควรยุ่งกับอาหารของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนอกจากเฟรนช์ฟรายที่ถูกเทรวมและเย็นและไม่อร่อยยังมีประเด็นปัญหาสุขภาพอนามัยที่ควรใส่ใจด้วยนะครับซึ่งในเวลาต่อมาครับเจ้าตัวก็โพสต์และออกมาอัปเดตสถานการณ์ดังกล่าวว่าเธอและฝ่ายชายยังคงถกเถียงกันเรื่องเฟรนช์ฟรายเนื่องจากทั้งสองและทั้งคู่ครับยังไม่บรรลุข้อตกลงร่วมกันก็คือยังทะเลาะกันอยู่ ครับ ดี เอ็น เอ เผยความลับช็อก สวรรค์แกล้ง สามีบริจาคไตให้ภรรยา แต่ผล ดี เอ็น เอ ทำให้ทรุดทั้งคู่ เผยความลับที่ต้องฝังให้มิดนะครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆเกี่ยวกับประเด็นนี้กันดีกว่านะครับไป เอาละครับเนื้อข่าวย่อๆนะครับที่ต่างประเทศครับสามีภรรยาแต่งงานกันมาหกปีนะครับภรรยาป่วยเป็นโรคไตครับสามีจึงบริจาคไตให้ภรรยาครับแต่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาครับปรากฏว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันแท้ๆนะครับเฮ้ยภรรยาเป็นน้องสาวของเขาเองครับพวกเขาจึงตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ตลอดชีวิตนะครับเฮ้ยพีคในพีค เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆนะครับว่าเรื่องราวนี้เนื้อข่าวเต็มๆสิย่อๆเลยล่ะตอนนี้ก็ไม่น่าจะรับแล้วแหละไปดูเนื้อข่าวเต็มกันดีกว่าแล้วเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป ตามการรายงานของชายชาวต่างชาติคนหนึ่งได้โพสต์เล่าเรื่องของตัวเองผ่านฟอรัมออนไลน์ Reddit ครับบอกว่าเขาแต่งงานกับภรรยามาหกปีแล้วนะครับและมีลูกด้วยกันสองคนครับทั้งครอบครัวครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาโดยตลอดครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ภรรยาครับให้กำเนิดลูกชายคนเล็กครับภรรยาก็ป่วยหนักและต้องเข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตครับแต่ไม่มีญาติหรือเพื่อนคนใดเลยที่มีคุณสมบัติตรงตามทุกข้อนะครับ และเขาเองนะครับก็ต้องการช่วยภรรยาอย่างถึงที่สุดนะครับเขาจึงตัดสินใจตรวจเนื้อเยื่อนะครับ เอช แอล เอ นะครับเพื่อดูว่าสเต็มเซลล์เข้ากันได้ดีกับภรรยาซึ่งเป็นผู้บริจาคอวัยวะได้หรือไม่นะครับด้วยความหวังอันลิบหลีว่าจะสามารถบริจาคไตให้เธอได้ครับเมื่อทางโรงพยาบาลแจ้งผลว่ามีความเข้ากันได้สูงเป็นพิเศษด้วยนะครับในตอนแรกพวกเขาก็มีความสุขกันมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อทีมแพทย์อธิบาย เพิ่มเติมเกี่ยวกับผลตรวจ ดี เอ็น เอ ครับก็ทำให้เขาตกใจอย่างมากและยอมรับความจริงไม่ได้นะครับเออข่าวดีในข่าวร้ายไงแต่ผลตรวจพบว่านะครับเขาและภรรยาครับมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเดียวกันนะครับโดยเธอเป็นน้องสาวแท้ๆของเขาเองด้วยนะครับ และผู้ที่เป็นสามีเปิดเผยด้วยว่านะครับตนเองถูกรับเลี้ยงมาเป็นลูกบุญธรรมโดยไม่นานครับเมื่อลืมตาดูโลกนะครับและไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ทางสายเลือดเลยนะครับเขาได้พบกับภรรยาผ่านการทำงานเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับและคบหาดูใจกันสองปีนะครับหลังจากนั้นก็แต่งงานและสร้างครอบครัวกันครับโดยมีลูกด้วยกันสองคนครับและเขาก็พูดอีกว่านะครับผมไม่รู้จะทำไงต่อไปครับเธอเป็นภรรยาและเป็นแม่ของลูกของผมทั้งสองคนครับแต่จริงๆแล้วนะครับภรรยาของผมก็เป็นน้องสาวแท้ๆของผมนะครับ และในตอนแรกครับสามีตัดสินใจที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับครับเนื่องจากการช่วยเหลือของภรรยาที่ป่วยหนัก สำคัญกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ภรรยาฟื้นตัวจากการผ่าตัดมาเรียบร้อยครับวันหนึ่งครับเธอกำลังค้นหาเกี่ยวกับมรดกของครอบครัวนะครับเขาตัดสินใจบอกความจริงเรื่องนี้ออกไปครับและพวกเขาก็ค้นพบว่าตนเองก็มีพ่อคนเดียวกันครับซึ่งก่อนที่จะอยู่ครอบครัวปัจจุบันนะครับพ่อได้เลิกลากับแม่ของเขาไปโดยที่ไม่รู้ว่าเธอตั้งท้องลูกชายอีกคนหนึ่งอยู่ครับและสุดท้ายนี้นะครับพวกเขาทั้งคู่ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากทุกคนต่อไปครับและจะใส่ใจและใส่มันลงในโลงศพพร้อมกับตัวเองครับเพื่อให้มันเป็น สิ่งที่ทำให้ลืมไปพร้อมกับพวกเขาและทำให้สามารถใช้ชีวิตดำเนินต่อ จากนี้กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับ สุดยอดครับ happy ending เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ อย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม ขอบคุณฮะ